สวัสดีครับ ลุงแอร์นะครับ วันนี้ลุงแอร์จะพามาทำน้ำหมักกระท้อนกันครับ ลุงแอร์จะทำน้ำหมักกระท้อนไว้ใช้ในการหมักปลาหมักกุ้งนะครับ เพราะว่า น้ำหมักกระท้อนนี่ช่วยย่อย พวกเนื้อปลาเนื้อกุ้งได้ดีครับ หลังจากที่เราเก็บกระท้อนมาได้เราก็ เอามา หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำตาลทราย กระท้อนหนึ่งกิโลลุงแอร์จะใช้น้ำตาลทรายสองขีดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันได้เลยครับ ลุงแอร์ก็จะ แช่ส่วนผสมนี้ไว้ในถังนะครับ เวลาลุงแอร์จะหมักปลาหมักกุ้ง พวกนี้ลุงแอร์ก็จะ เอาน้ำกระท้อนเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการหมัก ส่วนใครที่ชอบหมักปลาหมักกุ้งอยู่แล้ว เพื่อทำน้ำจุลินทรีย์ก็ลองนำวิธีการหมักน้ำกระท้อนของลุงแอร์เนี่ย ไปใช้ดูนะครับ